สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับ วันนี้วันพุธที่ 10 นะครับ เดือนกันยายน 2568 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือบั๊กครับ จุดผ่านแดนถาวรไทยลาวครับ วันนี้ก็คิดว่าจะนั่งเรือนะครับ ผ่านแดนเพื่อไปยัง สปป.ลาวครับ เพื่อที่จะพาท่านชมบรรยากาศนะ การข้ามโขง แล้วก็บรรยากาศที่ท่าเรือขอนแก้วครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ 10 นาฬิกานะครับ วันนี้เราก็พาท่านนะครับ มาชมบรรยากาศที่จุดผ่านแดนนะครับ ท่าเรือบั๊กนะครับ ซึ่งจุดผ่านแดนแห่งนี้ก็จะเป็นจุดผ่านแดนถาวรนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวนะครับ ที่จะผ่านแดน ข้ามแดนมายังฝั่งไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นเรือจากฝั่งลาวนะครับ ซึ่งก็จะใช้เรือโดยสารนะครับ พาผู้โดยสารข้ามฝั่งมาจากฝั่ง สปป.ลาวนะครับ เวลาเราจะข้ามฝั่งไปยังฝั่ง สปป.ลาว ก็จะใช้เรือจากฝั่งไทย แต่บางทีก็ไม่มีผู้โดยสารมากก็จะฝากเรือไปครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของเช้าวันนี้ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำการที่จุดผ่านแดนถาวรนะครับ ท่าเรือบั๊กนะครับ ข้างบนก็จะเป็นจุดขายตั๋วนะครับ ซึ่งค่าโดยสารในการผ่านแดนดังกล่าวก็คนละ 50 บาทครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของเช้าวันนี้นะครับ ที่บริเวณท่าเรือบั๊กครับ ครับ วันนี้ผมก็จะนั่งเรือจากพี่น้องจากฝั่ง สปป.ลาว ข้ามไปยังฝั่ง สปป.ลาวครับ ก็ทุกครั้งต้องใช้เรือไทย วันนี้ไม่มีผู้โดยสารนะครับ บังเอิญทางเรือจากฝั่งลาวมาส่งผู้โดยสารนะครับ ก็จะได้ข้ามเรือนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โดยสารกิตติมศักดิ์นะครับ มีคนเดียวเหมาลำไปเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะใช้เรือจากฝั่ง สปป.ลาวนะครับ ในการข้ามฟาก เดี๋ยวเราชมบรรยากาศนะครับ ในการข้ามโขงก็จะใช้เวลาไม่มากนักนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเช้าวันที่ 10 นะครับ เดือนกันยายนนะครับ ที่จุดผ่านแดนถาวรท่าเรือบั๊กนะครับ จากจุดนี้เราจะข้ามไปที่ท่าเรือขอนแก้วครับ ซึ่งวันนี้นั่งเรือจากฝั่งพี่น้องจากฝั่ง สปป.ลาวครับ ก็เมืองที่อยู่ตรงข้ามที่เราเห็นขณะนี้ก็เป็นเมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้วนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะพาท่านชมบรรยากาศความ งดงามของสองฝั่งโขงครับ นี่จะเป็นด่าน ถาวรท่าเรือบักนะครับนี่ก็เป็นเรือจาก ฝั่งไทยที่จอดรอรับผู้โดยสารหรือการขนส่งสินค้า ผ่านแดนครับ การข้ามแดนตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้เอกสารการผ่านแดนนั้นนะครับ ก็ใช้ border pass นะครับ ซึ่ง ก็เป็นการข้ามแดนได้เฉพาะพี่น้องคนไทยและคนลาวเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าชาวต่างชาตินะครับที่จะไปเที่ยวที่ เมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางนั้นนะครับต้องไปข้ามที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านอาหาร นะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็เห็นการ ก่อสร้างระเบียงโขงนะครับอยู่บริเวณลานผ้าทอ นะครับซึ่ง เป็นงบการก่อสร้างของกรม โยธาธิการและก็ผังเมืองนะครับซึ่งหลังจากการก่อสร้างแล้วก็สามารถที่จะเป็นจุดชมวิวหรือเป็นจุดเช็คอินสำหรับนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการนั่งเรือข้ามโขงนะครับนี่เดี๋ยวดูบรรยากาศของ นายท้ายเรือเราก่อนนะครับ <laughs> ครับไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ สุดยอดนะครับวันนี้นายท้ายเรือวันนี้นะครับ ฝั่งที่เราเห็นอยู่ฝั่งโน้นก็เป็นเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว หรือเป็นเมืองเอกของแขวงบ่อแก้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะข้าม ฝั่งนะครับเพื่อไปดูบรรยากาศที่ ท่าเรือเมืองห้วยทรายนะครับซึ่งก็มีชื่อเป็นทางการว่าท่าขอนแก้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการก่อสร้าง ระเบียงโขงนะครับ ก็การใช้เวลาในการ นั่งเรือข้ามโขงนั้นนะครับก็ใช้เวลาไม่มากครับแป๊บเดียว ก็ถึงนะครับใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีในการข้ามโขงนะครับก็ ชมบรรยากาศและก็ความงดงามทั่วไปของสองฝั่งโขงในยามนี้ครับ ครับเราจะใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีนะครับเราก็จะ เดินทางนะครับโดยทางเรือนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวนะครับ ก็เราก็จะมาถึงฝั่งสปป.ลาวนะครับ ซึ่งอาคารที่อยู่ด้านบนนั้นก็จะเป็นอาคารที่ทำการด่านตรวจคนเข้าเมืองหรือเป็นด่านท้องถิ่นเมืองห้วยทรายนะครับซึ่งท่าเรือแห่งนี้มีความสำคัญต่อพี่น้องชาวห้วยทรายเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นจุด ขนส่งสินค้านะครับจุดผ่านแดนแล้วก็การเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบาง นะครับซึ่งเมื่อเราเดินทางมาถึงยังจุดแห่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำ พิธีการเข้าเมืองนะครับที่อาคารที่อยู่ด้านบนที่ท่านเห็นนะครับซึ่ง การข้ามแดนจุดนี้นั้นนะครับ ก็ใช้เพียงเอกสารการผ่านแดนเป็น border pass เท่านั้นนะครับ สำหรับพี่น้องชาวลาวที่จะข้ามไปยังฝั่งไทยนั้นนะครับ อัตราค่าโดยสารก็คนละ 40 พันนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คนละ 50 บาทนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านี้นะครับ ของวันที่ 10 เดือนกันยายน 2568 นะครับ ซึ่งในเวลาประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ ก็จะมีเรือช้านะครับในการเดินทางไปหลวงพระบาง ซึ่งก็จะเดินทางไปเมืองมรดกโลกนะครับ ซึ่งก็จะเดินทางออกจากจุดดังกล่าวนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านี้นะครับ ที่ท่าเรือขอนแก้วนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นท่าเรือประจำเมืองห้วยทรายนะครับ เดี๋ยวเราไปทำพิธีการเข้าเมืองนะครับ ที่อาคารตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ด้านบน ก็ตามกันไปครับ ครับ หลังจากที่เราขึ้นมาทำพิธีการเข้าเมืองนะครับ ที่ด่านตรวจคนนะครับ ที่อาคารแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สะดวกสบายครับ เจ้าหน้าที่ฝั่งทาง ตม. ฝั่งลาวนะครับ ก็อำนวยความสะดวกนะครับ วันนี้ใช้ border pass ในการข้ามแดนนะครับ เราก็จะมาจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ ในการเข้าเมืองนะครับ ก็อีกคนละ 50 บาทครับ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านนะครับไปชมบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ของท่าเรือขอนแก้วนะครับ เช้านี้ว่าจะมีสภาพบรรยากาศเป็นเช่นไรนะครับ ซึ่งเรามองเห็นขณะนี้ก็เห็นเรือจากฝั่งไทยนะครับ กำลังบรรทุกสินค้านะครับ อุปโภคบริโภคนะครับ ข้ามฝั่งนะครับ มายังฝั่งของ สปป.ลาวนะครับ ซึ่งบรรยากาศท่าเรือก็เป็นไปด้วยความคึกคัก เดี๋ยวเราตามไปดูส่วนอื่นอีกครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการขนถ่ายสินค้านะครับ ข้ามแดนนะครับ เราก็เห็นเรือนะครับที่มาจากฝั่งไทยนะครับ บรรทุกสินค้า คือโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอุปโภคบริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาม่า ปลากระป๋องนะครับ นม ข้าวต้ม ขนม ยาสีฟัน สบู่ต่างๆนะครับ ของจิปาถะที่ใช้ประจำวันเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ในการขนถ่ายสินค้าที่บริเวณจุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าจุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับ ได้สร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจมากพอสมควรนะครับ เพราะว่าการค้าการขายเมืองชายแดนนั้นนะครับ ก็จะทำให้พี่น้องทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่ง สปป.ลาว แล้วก็ฝั่งไทยนะครับ จะได้มีกินมีใช้นะครับ เมืองชายแดนแล้วนะครับ การค้าการขายชายแดนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ วันพุธนะ ซึ่งฝั่งทางอำเภอเชียงของเนี่ยครับ ก็จะมีตลาดนัด ก็จะมีพี่น้องข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งไทยมากพอสมควร เดี๋ยวเราตามไปดูส่วนอื่นอีกครับ ครับ นี่ก็จะเป็นสภาพโดยทั่วไปของท่าเรือขอนแก้วนะครับ เมืองห้วยทราย สปป.ลาวครับ วันนี้เราก็เห็นบรรยากาศการขนถ่ายสินค้านะครับ ซึ่งก็สินค้าเหล่านี้ก็ข้ามแดนมาจากฝั่งไทยนะครับ ก็จะเป็นสินค้าพวกอุปโภคบริโภคนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งฝั่งที่อยู่ตรงข้ามนั้นก็เป็นฝั่งอำเภอเชียงของนะครับ ท่าเรือบั๊กนะครับ ซึ่งเราข้ามมาเมื่อกี้นี้เองครับ นี่ก็จะเป็นท่าเรือขอนแก้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นท่าเรือที่สำคัญของเมืองห้วยทรายนะครับ ซึ่งเราก็เห็นเรือจอดเป็นจำนวนมากครับ เรือเหล่านี้ก็จะเป็นเรือที่ใช้ในการขนส่งสินค้า และขนส่งผู้โดยสารนะครับ ซึ่งเมืองห้วยทรายแล้วนะครับ การเดินทางด้วยทางเรือถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งการเดินทางไปยังหลวงพระบางก็จะเริ่มที่จุดนี้เช่นกันครับ ซึ่งบริเวณด้านข้างด่านนั้นก็จะมีโรงแรมที่พักร้านค้าไว้คอยบริการท่านครับ ครับ สำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวอำเภอเชียงของนะครับ อยากจะข้ามฝั่งมาชมบรรยากาศต่างๆ ที่ท่าเรือแห่งนี้ก็สามารถข้ามแดนได้ที่ท่าเรือบั๊กนะครับ ก็การผ่านแดนก็สะดวกสบายนะครับ ไปทำเอกสารการผ่านแดนที่ว่าการอำเภอเชียงของนะครับ คนละ 30 บาทครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทุกๆ ท่านเข้ามาติดตามและรับชมที่ช่อง baanfai channel นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ